สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่คิดถึงนะ ผมพี่ชายเนาะนะฮะ กะ มื้อนี้กะมาหน้าครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเขาเขางามงามนะพี่น้องเนาะ นะนั่นแหละผมจะบอกว่า ปุ๋ยโฟทีมันสุดยอดอยู่เลยนะพี่น้องเนาะนี่ก็คือ ปุ๋ยที่ดีเด้อพี่น้องปุ๋ยโฟทีเด้อ ก็มีจำหน่ายแล้วล่ะอยากให้พี่น้องได้กันเนาะเนี่ยติดต่อหาผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หก สอง สอง เจ็ด แปดเด้อ ที่ทางร้านน้ำชัยก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า เก้า ห้า ห้า หก สี่ เก้า เขาในงามครับนะงามงามอีดีเด้อนะ เคยบอกพี่น้องแล้วละเนาะนะ โอ้โหสุดยอดเลยนะ หน้าตัวนี้นะครับมีทั้งหมดหาไรเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ใส่ไปสองซองนะครับ นะ สุดยอดเลยนะปีนี้ ล่มก็บ่ล่มครับนะ เขานี่สิแข็งครับ หากมันยาวครับมันก็เลยบ่บ่ล่ม บ่คือข้างๆมอง นะสิล่ม แล้วของผมโอเคอ่ะ อย่าลืมนะครับศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หก สอง สอง เจ็ด แปดของพี่ชายเนาะครับผมอ่ะไปฟังเพลงกันครับ สุดยอดเลย